อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้จะเซ็กเสื่อมคือราศี
มีคนถูกไหม มีคนถูกไหม
มีใครตอบถูก
มีคนถูกหรอ ถูกเปล่าถูกเปล่า คิม ใครเปล่า คิม ใครเปล่าใครเปล่า อ้าวตอบไม่ได้
ราศี เมษครับ และราศี พิจิกครับ
ข้อนี้เนี่ยผู้ร่วมศึกที่ถูกฟันธงและแฟนรายการศึก12ราศีอย่ากังวล ช่วงนี้แปลว่ากุมภามีนาไม่เกินเมษาเท่านั้นนะครับ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีเมษราศีพิจิก โคจรได้ตำแหน่งเป็นประเกษตรแปลว่าปูปูปะปะหมดแรงอ่อนกำลัง กำลังกายกำลังใจก็ดูเราลดทอนลงไป นะครับประกอบกับเป็นห่วงเวลาที่มีเรื่องหรือภารกิจเรื่องอื่นๆเข้ามามากมาย เลยทำให้ความสนใจในเรื่องของเซ็กกามารมณ์เนี่ยมันลดลงไป หรือมันมีปัญหาเรื่องอื่นรอบด้านทำให้เบื่อเซ็งนะครับเลยทำให้เซ็กเนี่ยเสื่อมปรากฏการณ์นี้มันเกิด เป็นปรากฏการณ์สั้นๆนะครับราวๆ45 วัน ที่เป็นปรากฏการณ์ทำให้ผู้ที่ถูกฟันธง ราศีเมษเนี่ย 80% ราศีพิจิกเนี่ย 20% แล้วเซ็กเสื่อมเนี่ยมันส่งผลต่อทุกเรื่องเลยนะครับไม่มีอารมณ์ในการทำงานแรงขับเคลื่อนแรงจูงใจพลังเนี่ยมันดูหงอยเหงาหงองไปหมดนะครับมันมีคำหนึ่งที่ซิกมันฟอยซึ่งเป็นปรมาจารย์ทางจิตวิทยาได้กล่าวไว้นะครับ Sex life is a life คือเซ็กคือชีวิต ชีวิตคือเซ็ก ชีวิตเขาเป็นอย่างไรเซ็กเขาเป็นอย่างนั้นเซ็กเขาเป็นยังไงชีวิตเขาเป็นอย่างนั้นเพราะบุคคลผู้ใดเนี่ยที่มีแรงบันดาลใจคึกคักคึกเขิมลุยลุกพวกนี้มักมีอาการที่จัดนะครับแต่ถ้าเกิดใครก็ตามทีที่มันแผ่วเบาเบาบางนุ่มนวลก็แผ่วนะครับไม่มีกำลังครับพวกนี้ไม่มีแรงที่เรียกว่าแรงกระเฮี้ยนกระหือรือนะครับเพราะฉะนั้นเวลานี้เนี่ยใครที่เคยกระเฮี้ยนกระหือรือนะครับโดยเฉพาะชาวราศีเมษกับพิจิกเนี่ยก็จะเสื่อมไปตามสถานการณ์ไม่ต้องกังวลมันเป็นปกติเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแค่ช่วงนี้เองนะครับรู้เรื่องนี้จะได้รู้ไว้สำหรับเข้าใจชีวิตแล้วก็วางแผนชีวิตเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาสู่บทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้จะเซ็กเสื่อมได้แก่ชาวราศีเมษราศีพิจิกฟันธงครับ